อนครับผมข่าอ่อนแล้วก็ตะไคร้ สดๆเลยครับเดี๋ยวจารย์สุขจะใส่เครื่องเคียงไปก่อน ข่าตะไคร้ ตำให้มัน ละเอียดเข้ากันเลยเดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อน สุดยอด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้เนาะหลังจากเลิกงานยามเย็นมานะวันนี้จารย์สุขจะมีเมนูแนะนำครับ ต้มไก่บ้านพี่น้อง ไก่หนุ่มพอดีต้มเลยครับไก่อ่อนๆเลยพี่น้องเนี่ย วัตถุดิบเนาะเครื่องเคียง ใบมะกรูดลูกข่าอ่อนครับผมข่าอ่อนแล้วก็ตะไคร้ สดๆเลยครับเดี๋ยวจารย์สุขจะใส่เครื่องเคียงไปก่อนนะครับเนี่ยน้ำของเราก็ต้มเดือดแล้ว นี่ ใส่เครื่องเคียงไปก่อน ข่าตะไคร้ใบมะกรูดก่อนพี่น้อง นี่ จารย์สุขจะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ใส่เกลือนะครับผม เกลือ เกลือแบบนี้ครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่เกลือ รสดีนะครับผม ใส่เกลือ รสดี มะขามเปียกนะครับ มานี่ก่อนครับผมมะขามเปียก ใส่ไปนะครับผม น้ำเราก็ เดือดเต็มที่แล้วเนาะ เดี๋ยวจารย์สุขปิดฝาไว้นิดนึงก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอาไก่ เราก็ใส่นะครับผมเดี๋ยวมาติดตามรับชมขั้นตอนต่อไปครับผม เดี๋ยวจารย์สุขจะใส่ ไก่ลงไปเนาะนี่ครับ ไก่จารย์สุขสับไปเรียบร้อยนะครับผมพี่น้อง มีตับด้วย เครื่องในด้วยครับผม ปิดฝาไว้เลยครับผมประมาณ สามสิบนาทีเนาะนี่ครับเดี๋ยวสามสิบนาทีเรามาชิมและก็ปรุงรสอีกทีหนึ่งครับผมวันนี้เมนูมื้อเย็น แซ่บๆน้ำกันครับผมเยี่ยม นี่นะครับผมสูตรจารย์สุขเนี่ย ต้องหยอดน้ำปลาร้านิดนึงนะครับน้ำต้มเนี่ยครับประมาณนี้พอ หยอดนิดเดียวนะครับ ให้มันแบบ เข้มข้นอ่ะนะครับ สูตรอันนี้ สูตรจารย์สุขอีสานไทโส้เองนะครับ เราต้องหยอดนิดนึงนะครับมันจะทำให้ ไก่ของเรา กลมกล่อมเนาะเข้าเนื้อเข้าหนังนะครับ เนี่ยหยอดหยอดนิดนึงนะครับทุกท่าน ใส่เยอะไม่ได้กินนะ ใส่ให้มันมันเหมือนมันมีรสชาติที่แบบ ละมุนนะครับละมุนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวจัดสุกจะทำการปรุงเลยครับเนี่ยพี่น้อง ใส่ ชูรสเนาะ ชูรสนะครับผม ชูรสแล้วก็น้ำปลา น้ำปลาปรุงใส่หม้อเลยครับผม น้ำปลา หอมผักชีนะครับ หอมผักชี ใส่ไปเลย หอมผักชี เดี๋ยวคนก่อนพี่น้อง หอมขนาดเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อน อืม สุดยอด โอเคครับผมผ่านเดี๋ยวมันสุกจะ ตำเจลนะครับผม เจล นี่ครับใส่พริก พริกผงไปเลยครับผม เจล กินกับ ต้มไก่เนาะ แล้วก็ หอมผักชี หอมผักชีใส่ไปเลยครับ ชูรสพี่น้อง ชูรส เนี่ย เราตำชุดนี้ก่อน หอมผักชีกับ พริกแห้งเดี๋ยวตำให้เข้ากันเลยครับ ใส่มะกอกลงไป ครับผม ใส่มะกอก มะนาว ก็มะนาว เติมความหอมเนาะ น้ำปลา น้ำปลา หยอด น้ำปลาร้าที่ขาดไม่ได้นะครับ อืม อืมนะครับ เด็ดแน่นอนครับผม ค่อยๆยวก นะครับผม ค่อยๆยวกยวกยวก อืม อืม โอเคครับ เยี่ยม ต้มไก่รสเด็ดของเราก็มาเรียบร้อยแล้วครับผม พร้อมแจ่วแซ่บๆเนาะ มากินข้าวกับจารย์สุขครับผมทีนี้พี่น้อง ต้มไก่กับข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้อง อือหือ สุดยอดเลยเนาะ อืม สวงวะเลย อืม เดี๋ยวก็เจอมะกอกอืม ไก่หนุ่มพอดีเลย พี่น้อง อืม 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 ใครยังไม่ ได้กินข้าวก็มากินข้าวกับจารย์สุขเนาะ เมนู คนขายแรงงาน ได้เมนูนี้ถือว่า เป็นเมนูที่สุดยอด โอชะ นะครับผม อืม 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 สุดยอด อืม ร้อนๆเลยอ่ะ กินแจ่ว อืม
ตั้งแล้วบ่ บอกผมนะ
อืม
บอกผมนะ
อืม
พอดีพอดีเฮ็ด
อืม
พอดีบอกพอดีแล้วผม
อืม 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 ขา ขาอ่อน อืม สุดยอด อืม อืม
คุยไม่ก็บอกคุย
หลังจาก งานเหนื่อยๆเนาะ เรากินข้าว
อันนั้นก็มีตัว โลกของคนละ
อืม อืม สุดยอดอ่ะ ต้มไก่ อร่อยอร่อย นะครับ เนื้อป่วยนิ่มเลยอ่ะ อืม เข้มข้นกำลังดี อืม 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 อยู่กรุงเทพ ที่ต้ม ไก่บ้านนี่คือเป็นเมนูที่สุดยอดนะพี่น้อง นานๆจะได้กินเนาะไก่ไก่บ้านนะแพงครับ ขายโลละร้อยห้าสิบกว่า ร้อยห้าสิบกว่าบาท ในกรุงเทพ อืม อืม โอเคครับผมคลิปนี้จารย์สุขก็จะขอฝากเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่วยดูโฆษณาให้จารย์สุขช่องน้อยๆด้วยนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ